ครั้งนะครับตอนนี้ ไม่รู้นะ โอ้เป็นไง เฮ้ยโอ้โหโหดเกิน เป็นไงอะครับ
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกน่าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน 100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วท่านผู้ชมก็เมื่อเช้าผมทำคลิปบอกไปแล้วเรื่องปืนใช่ไหมนี่ท่านผู้ชมความคืบหน้าครับแกนพลังวาร์ปเต็มแล้วนะครับตรงนี้ครับกดรับได้เลยนี่ครับรับกระเป๋านะครับก็จะได้เป็นกระเป๋านะแกนวาร์ปนะ นี่ได้กระเป๋ามาแล้วท่านผู้ชมก็ช่างมันทำไม่ใช้ครับที่สนใจจริงๆคือตู้สุ่มครับนี่ชุดผู้หญิงสุ่มได้แล้วปลดล็อกครับท่านผู้ชม จัดไปครับท่านผู้ชมผมมี42อันก็จัดสิครับ รออะไรครับชมนี่ออกไหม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  โอ้ตัวอีโวออกครับผู้ชมไม่ออก what เฮ้ย10ใบทำไมอ๋อมีข้างล่างด้วยโอ้โหมีหน้าล่ะทำไมของซ้ำผู้ชม เอาใหม่ครับผู้ชม ของหมดแล้วอ๋อนี่ครับถ้าเกิดใครสุ่ม10ครั้งไม่ได้ผู้ชมให้สุ่มทีละครั้งนะครับเพราะครั้งมันจะสุ่มได้ครั้งเดียวผู้ชม คือสุ่มทีละครั้งไปเลยนี่อ้าวสุดยอดครับจังหวะนี้สุดยอดไปเลย ออกอะไรวะ ออกกางเกงครับผู้ชม ผมก็ตกใจว่าอะไรออกนะมันคือกางเกงนะครับสุ่มอีกครับคือถ้าสุ่ม10ครั้งไปแล้วครั้งนึงมันจะสุ่มอีกไม่ได้ต้องสุ่มทีละครั้งนะครับตอนนี้ ไม่รู้นะ โอ้เป็นไง เฮ้ยโอ้โหโหดเกิน เป็นไงอะครับท่านผู้ชมแบบยังโหดอะเสื้อมาแล้วท่านผู้ชมโอ้ยังสวยจังหวะนี้จัดไปครับ อ้าวตัวที่ออก ตัวไดมอนด์ออกครับผู้ชม เอ้าสุดยอดไปเลยอะไรออกเนี่ย อะไรวะ รองเท้าแน่เลยท่านผู้ชมรองเท้านะครับ ตกใจครับผู้ชม เฮ้ยสุดยอดไปเลยอะไรออกอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อทรงผมออกมาแล้วท่านผู้ชมนี้ ยังสวยครับเป็นไง ถ้าเขาเหลือร้ายเหลือเกิน จังหวะนี้ของฟรีมีในโลกจังหวะนี้สุดยอดไปเลยแว่นแล้วล่ะครับงานนี้ แว่นมาแล้วเฮ้ย แว่นม่วงๆท่านผู้ชมครบยังเนี่ย สุ่มไม่ได้แล้วท่านผู้ชมคือครบหมดแล้ว โอเคครับเมื่อสุ่มไม่ได้แล้วที่เหลือเราก็ไปสุ่มหน้าเหมือนเดิมครับกระทะผมสุ่มออกไปแล้วนะ วันนี้กระทะยังไงก็ต้องออกท่านผู้ชมครับนี่ครับ ผมอยากได้ที่ตั้งมากกว่านะเพราะว่ากระทะผมได้ไปแล้ว แต่ได้อาหารหมาอาหารแมวก็ดีครับเพราะว่าได้ไปเลี้ยงหมานะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม สุ่มให้หมดไปครับ สุ่มให้หมดเลยครับ ได้ที่ตั้งมาครับ สุ่มให้หมด โอเคได้อาหารหมาอาหารแมวครับคุณผู้ชม ก็หลายคนนะครับยังไม่รู้ว่าบัตรเป็นชื่อรับไหนรับตรงนี้นะครับผมรับไปแล้วเมื่อเช้าผมทำคลิปลงไปรอบนึงแล้วส่วนนี้ก็ใส่เดียวโหมดใส่เดียวเปิดแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมมาเล่นนะครับถ้าเกิดใครจะเล่นโหมดใส่เดียวก็กดตรงนี้นะนี่ โอเคครับมารับแล้วไปดูห้องแต่งตัวนะคุณผู้ชมจังหวะนี้ตัวไหนมาแต่งเนี่ยต้องเคลลี่อยู่แล้ว จังหวะนี้ตัวละครขวัญใจผมต้องเป็นเคลลี่คุณผู้ชม เขาว่าเป็นตัวที่ผมไม่เคยถอดนะคุณผู้ชมคือไม่เคย ถอดมันออกเลย
I love feeling the wind in my hair.
ดูชุดซะก่อน ไม่อยากจะคุยครับนี่เป็นไง เฮ้ยอย่างนี้ต้องใส่ครบเซตครับคุณผู้ชมนี่ครบเซตเลยครับโอ้โห อย่างสวยครับคุณผู้ชมเป็นไงเฮ้ยชุดอวกาศมาแล้วอะ ยังไงครับคุณผู้ชม จังหวะนี้
Let's warm up.
สักหนึ่งท่านี่ฟิเล่เป็นหนึ่งทีนะคุณผู้ชมเป็นไงครับก็เป็นกิจกรรมสำหรับรับของฟรีนะส่วนปืนอะไรเงี้ยพี่ก็บอกไปแล้วนะอันนี้คือเล่นในครบเวลานะคุณผู้ชมส่วนตั๋วปืนนี่ก็คือว่าลงเล่นโหมดใส่เดี่ยวนะครับคุณผู้ชมส่วนปืนนี้ก็คือลงเล่นนะครับให้ครบ7ครั้งนะครับเมื่อเล่นจบเกมเราจะได้โทเค็นเมื่อเช้าพี่ทำคลิปไปแล้วเนอะก็อย่าลืมนะครับไปรับกันนะครับสำหรับหยุดเวลาท้าอนาคตนะครับปืนกระบอกนี้นะครับซึ่ง stack นะครับในการบวกนะครับก็จะมีบวก damage 1ระยะ1ครับลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับคุณผู้ชมก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับใครที่แบบไม่มี skin ปืนและอย่างมันสวยงามมากครับเป็นปืนที่สวยอะไรขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยพอดีรีบนิดนึงนะครับคุณผู้ชมไปละบ๊ายบาย